วิลเลียมวิลสัน
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย โอเคตอนนี้เราอยู่
เดี๋ยว จะไปห้องไหนโอ้
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหน้ากูเลยหน้ากูเลย
ไหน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 ผมไม่
ไหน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 
เมื่อกี้หน้าผมเลยหน้าผมเลยไอ้เหี้ยหูแม่งเอ้ยพ่อมึง
เห็นเลยเลย เฮ้ยมันล็อกจริงว่ะ
ไม่ได้ ผีล็อก
ไอชื่อใครกดรถหรือเปล่าอ๋อมันต้องกดเอานี่ว่ะ
เฮ้ย ขึ้น 3
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ขึ้น 10 10
เฮ้ยเฮ้ยไฟติดไฟเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
10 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 รีบโกยเทโยวิ่งแล้ววิ่ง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 
มามามา
ตึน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูดิ
มันล็อกประตู
เอาละจ้า
เอาละจ้า
มาว่ะ
เอาละจ้า
เอาละจ้า ready เลยจ้า
นี่เป็นยังมองมันเลย
กด ready ครับกด ready
ready up
เธอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใคร เป็นคนดำอ่ะเฮ้ยบอลซีโร่ตายก่อนแน่เลยว่ะ
ready ready
เอ้ผมขอพนันที่สุดร้องแน่นอน
โดนดำ
ตาย
สา
บอลซีโร่ผมขอให้คุณเจอคำสาปคนดำ
โอเซ มาทุกคนมาละมาละ
มา
เปิดประตู
ละ
ผมสาปคนดำเลย
ไปเปิดเลยไหม
โอ้ยแต่ละคนนะ
ยังเอายังคนยังโหลดไม่ครบเลย
สมองคนยังน้อย
ที่สุดแต่ละคนมันน่ากลัวกับผีจริงดูดิแต่ละคนมันน่า
อ๋อโอเค
น่ากลัวกับผี
กลัวกับ
ถ้าผมยังเข้าไม่ได้เลย
ใครวะ แป๊บนึงนะครับรอ
รอก่อนรอก่อน
นึงรอครับ
ผมให้
เดี๋ยว
พี่ซูด
น่า
เวลามันยังไม่เริ่ม
ผมให้สิทธิ์พี่ซูดเปิดคนแรก
เอ้ย เรายังไม่อธิบายเลย โอเคครับผมเรามาทำภารกิจกันครับนี่คือด่าน
โอเค
Street House นะ objective แรกของเราก็คือในการค้นหาว่าผีเราเจออยู่นี้คือผีประเภทไหนที่สองเราก็คือว่าการทำการผีครับที่สามครับทำการสอบว่าที่มีก็ที่สี่ครับการที่
ผีชื่ออะไรอะ
จิมมี่วอซีโร่
โดโรตี้มัว
อ๋อโดโรธีโดโรธีครับผมโดโรธีครับ
อ้าว
ใครเป็นคนตั้งชื่อผีวะเนี่ย
โดโรธี
อันดับแรกก่อนแล้วกันครับเช็คทุกคนได้ยินผมไหม
เขาสร้างเกมมาอะไร
1 2 1 2โอเคทุกท่านครับไปเลยครับลุยเลยครับ
เฮ้ยมีรถเสียงรถด้วยเหรอ เสียงรถอะแต่กี้เสียงอะไร เสียงอะไร
เอ้าแล้วอีกคนอ่ะ
เอ้ามันออกไปแล้วมันออกไปแล้วไม่เหรอ
ผมหลุด
หลุดด้วยหลุด
ไหนนี้ หลุดเฉย
นั่น
เอาพี่ซุดก็หลุด
กลับบ้าน
งั้นก็ตามนี้ทุกท่านแฟนทอมไปกลับบ้าน
โอ้โห
รักกันเหลือเกิน
<laughs>
รักกันเหลือเกินกลับมารับด้วย
ไปเลย
มีกลับมารับด้วย
บ๊ายบายผี
อย่างน้อยก็ได้โทรศัพท์เครื่องนึงอ่ะ
<laughs> เอา
คุณต้องเอาโทรศัพท์มาขายให้ได้เลยใช่ไหม
ได้ไหมได้เปล่าได้เปล่า เฮ้ยได้20แน่
20
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้กล้องวิดีโอนะแล้วEMF มันมีใครถือยัง EMF อ่ะโอเคถือแล้ว
อัน
งั้น
EMF
ไปที่ห้องเด็กผู้ชายกันก่อนนะ น่าอยู่ชั้นแรกครับผมมีด่านนี้มีเพียงแค่ชั้นเดียวแล้วก็มีชั้นใต้ดินแค่นั้นเอง ถ้าไม่เจอชั้นแรกก็เจอชั้นใต้ดินแค่นั้นแหละป่ะ
อ๋อ
โอเค
โอเคครับผมผีชื่อวิลเลียมนะครับ
เรียก
รักพี่สุดตรงเทียนใดฮะแม่พี่สุด
เข้าบ้าน
เอ้ยมีใครถือกุญแจมายังเนี่ย
กล้องให้กัน
หยิบไปแล้วพี่
โอเคเข้าไปแล้วมีห้องทางซ้ายมือนะพี่ถ้าพี่เข้าไปซ้ายมือมันจะมี
โอเค เปิดไฟก่อนเลยเปิดไฟ
ไปดิเปิดไฟดิ
โอเค ค้นหาเลยครับผมค้นหาเลย ตรงไหนพี่
ห้อง
มี
สุดแล้วพี่
นี้พี่ห้องนี้ห้องนี้
ซ้ายสุดมีห้องห้องหนึ่งครับแล้วก็มีห้องเล็กห้องหนึ่ง
EMF มีไหม
ไม่ ไม่มี
มีไหม EMF
ไม่
กูขโมยโทรศัพท์อีกแล้ว
เฮ้ยคุณนี่จอมโจรขโมยโทรศัพท์ชัด
ไม่ ไม่มีเหรอโอเค
อ้าวห้องนี้ไม่ใช่ห้องผู้ชายเหรอพี่
เนี่ยห้องเด็กผู้ชายเนี่ยบอยครับผมมีไหมล่ะมีปฏิกิริยาอะไรปะล่ะไม่มีเหรอ
อ๋อ ไม่มีครับ อ้าวไปไหนกันหมดอ่ะ
เดี๋ยวอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
อยู่ออกมาแล้ว
activity ศูนย์นะผมไม่มีปัญหาครับผม
โอเคไป
ใครนำหน้าสุดนะผมทางขวาจะเป็นบันไดลงไปห้องใต้ดินนะผมถ้าทางซ้ายจะแยกไปห้องใหญ่ ในห้องใหญ่มีอีกสองห้องเล็ก
ไฟ ที่ไฟนี่หว่าไอเวร
ครับผมแล้วคนที่อยู่นำหน้าสุดคือซ้ายจะเป็นบันไดลงไป
โอเคครับผม ตรงนี้มี
รับทราบรับทราบ
แล้วถ้าไปทางขวาจะมีห้องเล็กห้องครับผมห้องเล็กแล้วก็เปิดไปทีเป็นโรงรถเลย
มีไหมมีไหม
Activity ศูนย์นะผมไม่มีอะไรเลย
อันนี้คือโรงรถเนาะ
ทุกคน90กว่าๆใช่ครับน่าจะลงรถห้องใหญ่ๆ
แล้วคุณเกื้ออะไรด้วย อะไรให้หมดอ่ะ
เออมันจะมีกุญแจ
ผมไลฟ์ไม่ไหวเฮ้ย Activity ขึ้นสอง
มันมีกุญแจตรงเนี้ยพี่
Activity ขึ้นสองผมขึ้นสี่แล้ว Activity ขึ้นสี่แล้ว
ชิบหายละ
ขึ้นสี่แล้วครับผมขึ้นสี่แล้ว
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งที่
ตอนนี้ขึ้นไปหกขึ้นหกแล้วแล้วลงมาสี่แล้วเราจะขึ้นหกอีกแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นหกครับขึ้นหกขึ้นหกขึ้นหกขึ้นเก้าขึ้นแปดขึ้นแปดขึ้นแปดแล้วขึ้นแปดแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
ขึ้นแปดแล้ว
วิ่ง
โอเคครับลงมาหกลงมาหกใช่เหรอหกหกหก
อย่าบอกนะอยู่ตรงรถอะ
โอเคลงมาสี่ครับลงมาสี่น่าจะลงรถครับพี่
ผมว่า ลงรถอ่ะ
ลงมาสี่แล้วลงมาสี่แล้วตอนนี้ลงมาสี่แล้ว
ลงรถลงรถลงรถ โอเคผมตั้งกล้องแล้วนะตั้งกล้องเสร็จแล้ว
เออ ลงมาสองแล้วครับผมลงมาสองแล้ว ขึ้นไปสี่เดี๋ยวดูกล้องแป๊บ
เชี่ยขึ้นเป็นกราฟพีระมิดเลยอะ
แป๊บนึงนะ
เอ้า
เดี๋ยวผม ขึ้นไปหกแล้วตอนนี้ใครอยู่ลงรถลงรถครับอยู่ลงรถ
เฮ้ยชิบ เฮ้ยลงรถลงรถลงรถ
ขึ้นไปหกแล้ว
ใครก็ได้เปิดกล้องหน่อย ลืมเปิดกล้อง
กล้องอยู่ไหนอะ
กล้องอยู่ห้องนู้นนะพี่
ไม่กล้องวิดีโอนะไม่ใช่กล้องถ่ายรูปกล้อง
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ใช่กล้องวิดีโอก็ที่พี่ไปไว้ห้องเด็กไม่ใช่เหรอ
วิดีโอ อยู่ห้อง ลงรถไงก็เออใช่ไงอยู่โรงรถไงก็เปิดให้หน่อย
สองครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เจอแล้ว
โอเค activity ลงศูนย์แล้ว
แล้วแล้ว
โอเคโอเค โอ้ยแสดงว่าต้องยืนหน้ารถแล้วดิ
ศูนย์แล้วผมศูนย์แล้วศูนย์แล้วตอนนี้ศูนย์แล้วศูนย์ยาวเลย ครับดูหน้ากล้องครับ
เชี่ยตกใจ
เหี้ยไม่ตกใจอีก
กูเอง โอเค
คีย์บอร์ด
กำลังบอกว่าพี่น่าจะเอา ไอ้นั่นมาไอ้หนังสือมา สมุดเขียน
อ๋อ
เออไปออกไปก่อนออกมาออกมาก่อน
ขึ้น2เดี๋ยวผมไม่มีปัญหาอะไร
ทุกคนครับผมเรา
Activity ขึ้น 2
ว่าอยู่แถวใกล้ๆประตูไว้ดีกว่า <laughs> ดี
จะได้ดีครับ
Activity ขึ้น5 Activity ขึ้น5ครับผีขึ้น5แล้วผีขึ้น5แล้ว
เฮ้ยไฟดับไฟดับ
ขึ้น 7ขึ้น7แล้ว ขึ้น7แล้วขึ้น7แล้ว
อ๋อพี่
อะไรอะเล่นเกมอะไรกัน
ลง
มัน
ไอเกม
6
ต้องปิดไฟ
ผีนั่นเหรอ
เอ้ยลง5ลง 5
ด้วยพี่ มันต้องปิดไฟด้วย มันต้องปิดไฟผีจะได้ดู
ลง5
เฮ้ยพี่ซุเล่นเกมอะไรกันนะไอเกมผีนั่นหรือเปล่า
ลง5 แล้ว เปิด night vision แป๊บเอาเชื่อไม่เห็นอะไรเลยงานนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ปิดไฟแล้วก็วิ่งเลย
อ๋อไอเกมผีที่มันไปล่าท้าผีแล้วก็แบบ
ปิดไฟ
ใช่ใช่ใช่
หาแบบว่าผีเป็นชนิดไหนอะเหรอ
ใส่ก่อนไม่เกี่ยวแล้วลง0แล้วจ้า
ลงสวยครับปิดใครเปิดเนี่ย
สว่างโล่เลยดิ
ใครใครปิดวะ
เล่นงานคนอยู่คนเดียวศูนย์แล้วผี activity 0แหมพี่ซุดอยู่หน้าประตูบ้านใช่ไหม
กลัวดิ
อย่ามาซอย
แต่จริงๆให้ผมเข้าก็ไม่เข้านะ ผมไม่เข้านะ
ไปปะล่ะไปเองปะล่ะ
ไม่เอาไม่จะทำไรคุณน็อตอยู่ 78
น็อตไหนเนี่ยน็อต น็อตที่ไหนเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
วะ คุณวอซิโร่อยู่78พี่ซุดอยู่85 83แล้วพี่ซุด activity ผีขึ้น2นะครับผม
ลงรถละถูกละลงรถละถูกละ
ไปลงรถไปลงรถ
night vision แม่งมาทำให้เห็นแย่เลย activity ผีขึ้น4ครับผมขึ้น4แล้วจ้า
เอ้ยไอ้น็อตเริ่มตะโกนได้มั้งตะโกนได้เลย
ไอ้นี่นะ
วิลเลียม
นะ
สัน
นะ
Activity ลง0แล้วอุ้ยไฟดับหรอ
วิลเลียมวิลสัน วิลเลียมวิลสัน
ถอยกันก็แล้วถอยกัน
ถอยครับทั้งคู่ถอยเลยครับถอยมาเลยถอยมาเลย
ลงรถเฮ้ยพี่ขึ้น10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 
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
วิ่ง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 ขึ้น10แล้ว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 
ปิดประตูทำไม
พี่ผีมาล็อกอยู่นิ่ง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 ไป
วิลเลียมวิลสัน
ขึ้น10 พี่ขึ้น10
วิลเลียมวิลสัน
ขึ้น10 พี่ขึ้น10
ปิดประตูใส่วะ
ขึ้น10พี่ขึ้น10ขึ้น10ขึ้น10อยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างนอกไม่
อยู่แล้ว
10ยาวเลยพี่เอ้ยลงแล้ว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 จ้าลงแล้วจ้าเหลือ0แล้วจ้า
โอเคตรงนี้ปลอดภัย วิลเลียมวิลสัน Can you hear me?
แสดงว่า
พี่กระจายเกิน
Do something.
เอ้ยมันขึ้น 90แล้วพี่
วิลเลียมวิลสัน Hello.
วิล สัน
เฮ้ย
วิล
บอกว่าหลบผีอ่ะถ้าตกขนาดนี้
วิลเลียมวิลสัน
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไม่
ผมเปิดเองเปิดเอง
วิลเลียมวิลสัน วิลเลียมวิลสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดี
เฮ้ยพี่ชั้นใต้ดินอะไรกับพี่เมื่อกี้
เออ ค่าผีอยู่ที่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งเป๊ะ
เฮ้ยทำไมหนึ่งวะ วิลเลียมวิลสัน
ๆโอ้พี่จะแยกเดี่ยวไปกันเลยเหรอ
ต้อง
ใจเย็นนะ
มันต้องแยกเดี่ยวจริงๆอ่ะเพราะว่ามันผีมันจะ activity ตอนที่ผีตอนมันแยกกันอ่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ยินกันนะเมื่อกี้
เสียง
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้อื้ออื้อ
เดี๋ยวผมไปดูจอนี่
นี่อ่ะชั้นใต้ดินอยู่นี่ โอ้ยเชียเอ้ย
กลัวว่ะ
ทางแม่งมืดมากเลยอ่ะใครหนอแม่งสร้างบ้านไว้ตรงนี้วะเนี่ย
โอ้แกงนอนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชีย อะไรอะไร
เฮ้ยขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง
ขึ้นขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาหนึ่ง โหไม่วิ่ง
ถอยถอยไปปั๊บ
อะไรหรอ อะไรหรอ
เป็นแถว
เฮ้ยไฟดับยาวเลยอะไฟดับยาวเลยอะ
ยาวเลย ขึ้นสองขึ้นสองขึ้นสอง
น็อตไหนน็อตไหนน็อตอยู่ไหน
ถอยสิจ๊ะ
พี่
มันตามมามันตามมา
สอง
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ตามมา
ผมอยู่หน้าบ้านแล้ว
อ้าว ไหนอะ
พอกล้องอยู่ที่ผมนะ
สองลงแล้ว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 
เอออยู่นี่อยู่นี่
ลองสำรวจตรงประตูดูเผื่อมีอะไร
ไปในห้องเขาดิ
ขึ้นไปสามครับขึ้นไปสาม
โอ้ย
activity
โอ้ยไฟข้างล่างดับเปล่าวะ
เฮ้ย ห้องครัวห้องครัวกระพริบห้องครัวกระพริบ
ไปข้างดับ
เฮ้ยดับวะข้างล่างดับ
ไอ้กระตุกกระตุกกระตุก
คัทเอาท์ของชั้นล่างอะมันจะอยู่ที่ไฟสีแดงไปเปิดตรงไฟสีแดงได้เลยถ้าใครใจกล้านะ
โอ้โหไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งคน
ก็ไปพร้อมกัน
activity ลดอยู่ที่ศูนย์แล้วครับ
เอ้าก็ไฟยังเขียวอยู่นี่หรอ
อ้าว
กดแล้วเย่
เปิดไหม ศูนย์ศูนย์ตอนนี้ศูนย์
วางสมุด
ผมว่าผีย้ายที่แล้วแหละ
อะไรไหม
เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ย
เออสมุดวางไหน
เฮ้ยผีมันเสือกย้ายพี่ตอนนี้ได้ไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
อืม
มันย้ายที่ไปไหนอีกเนี่ย
แล้วมันย้ายที่ไปเรื่อยๆอะ
เกีย อย่าบอกว่าเปลี่ยนเป็นห้องเปลี่ยนห้องอื่น
อ่ะลองสำรวจห้องนี้ดิห้องพวกนี้ดู
ลองลองเลย
โอเคตอนนี้เราอยู่
เดี๋ยวไปจะไปห้องไหนโอ้
เฮ้ย
โอ้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟดับไฟดับ
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่มีไฟฉาย
มานี่ทางนี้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 
เดี๋ยว เมื่อกี้เห็น activity ขึ้นถึง4เลยเมื่อกี้
ไฟดับอ่ะ
แสดงว่าห้องเมื่อกี้ ใช่ไหมใช่ไหม
น่าใช่
ห้องที่วอลซีโร่เข้าเหรอ
ผมเข้า
เอาละ
น็อตไอ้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 น็อต
อ๋อคุณน็อตเราเข้าเหรออ๋อ
อุ้ยเมื่อกี้มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไร
เอ้าไม่ใครถือไฟฉายมาเลยเหรอ
นี่ไง
ไฟฉายไฟฉายอยู่ที่เกลือ
มาเอา
โอเคปะ
แล้วเราต้องไปเปิดคัทเอาท์ใช่ไหม เออ
ใช่
เย้
อ้าวแล้วไฟไม่มีเหรอโอ้เชี่ยดับหมดเลย
คัทเอาท์อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างต้องไปสับคัทเอาท์ก่อน
ชิบหาย
ไป
ไม่
แล้ว
พี่นำมา
คัทเอาคัทเอาลงรถก็มีไอ้ถ้าชั้นบนต้องคัทเอาข้างบน
โอเคครับผม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บไม่เห็นเลย
โอ้ยติดหัวใครเนี่ยโอ้ย
ชิบหายแล้วมืดมากเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ
อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอชั้นล่าง
อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอา
เอา
เอ้า
ชิบหายแล้วอ๋อ
เฮ้ยที่จริงมันต้องอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอเออ
อยู่ชั้นล่างไม่ใช่เหรอ
เก่งอะไรวะ
ชั้นล่างก็ได้พี่
ปะ
โอ้
ว่าแต่
my god
มันจะตื้อเลย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงรถอะ
เสียงรถพี่
นำไป
ไปด้วยกัน
โอ้เกลียดมากตอนที่ตัวมันซ้อนกันเนี่ยตัวละครมันซ้อนกันแล้วมันเห็นแต่ปากพี่มันแบบ
โอ้โหสีแดง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหน้ากูเลยหน้ากูเลย
สี
ไหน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 ผมไม่
ไหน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 
เมื่อกี้หน้าผมเลยหน้าผมเลยไอ้เหี้ยหูแม่งเอ้ย
เห็นเลยเลย
เฮ้ย
พ่อมึง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงคัทเอาท์อยู่ตรงคัทเอาท์
ไหนวะ
ตรงคัทเอา
ไหนวะ
อยู่ตรงคัทเอาท์อยู่ตรงคัทเอาท์
ตรงคัทเอา
อยากเห็นอยากเห็นอยากหนูอยากเห็น
นี่ตรงคัทเอาท์ตรงคัทเอาท์
อยากกินทำไมล่ะมาถอย
อยู่ตรงคัทเอาท์อยู่ตรงคัทเอาท์
หาย
พี่ไฟฉายพริบไฟฉายพริบไฟฉายพริบ
เปิด ไฟ
ไปสิ
เปิดไฟดิเปิดใครได้เปิดไฟทางหน่อย
เปิดไม่ได้เอ้ยได้แล้ว
อ๋อ
ได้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 
ได้ไหมได้ไหม
ไฟฉายกระพริบไฟฉายกระพริบเมื่อกี้ไฟฉายกระพริบเขาว่าไฟผีจะมาตอนไฟฉายกระพริบพี่มันล็อกประตูบ้าน
อ้าว เปิดได้ปะลองเปิดเฮ้ยมันล็อกจริงว่ะ
ไม่ได้ ผีล็อก
ไอชิบหายเฮ้ยเปิดได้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 ก
โอุ
ญแจอยู่ที่
้กูไป
โอ้ย
ผมนี่หว่า
แล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไป พี่ต้องดูจอผมเมื่อกี้เว้ย ไอ้เชี่ย มาเป็นตัวเลย
เจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
ต่อ
เออ
แสดงว่าโอ้โห
ขนตูดลุกใช่ไหม
ตรงดิ่งเลย
เห็นไหมพี่ผมบอกแล้วต้องแบบให้มันขึ้น10 ถึงจะโผล่มาให้เห็นอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงที่ว่าผมเปิดเครื่องผม
คือมันแย่คือมัน
10 10 10 10 10แล้ว10แล้ว 10แล้ว 10แล้ว10แล้ว
เฮ้ยได้ละ
เฮ้ยสองขีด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 
10แล้ว 10 แล้ว10แล้ว10แล้ว10แล้ว 10แล้ว
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
พี่ผมถ่ายได้แล้วผมถ่ายติดแล้ว
เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วได้พี่ภารกิจเสร็จแล้วภารกิจถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
take photo เสร็จแล้ว
เอา
เออพี่ขึ้น10
ได้
ลงดิสนี่ขอดูหน่อย
ขึ้น 10แล้วขึ้น10แล้วขึ้น10แล้ว ขึ้น10แล้วขึ้น10แล้วขึ้น10แล้ว
โอ้โหขึ้น10 เยอะเลยอะ
โอเคผ่านไปแล้วโอเค
เอาลงดิสหน่อยเอาลงดิสหน่อยเอาลงดิสหน่อย
ดูซิได้อะไร
ขึ้น 10เนี่ย
ดูสิ
โอ้โหน่ากลัว
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วพี่ ไหนรูป
เฮ้ยพี่
เนี่ย
พี่ ตอนแรกอะที่ผมหันไปเห็นเงาดำๆใช่ปะผมนึกว่าวอซิโร่ สักพักผมเห็นมันถือขวานอะ ไม่ใช่แล้วก็เลยถ่ายเลย
คนถือขวานเหรอ โอเคครับเราได้ลายนิ้วมือ
เดี๋ยวนะ
fingerprint มาด้วย แล้วก็ได้ภาพผีมาด้วย โอเค ได้มางงๆอ่ะ แบบได้แบบ <laughs> fingerprint ghost writing ไม่เจอ โอเค
อยู่ๆก็ได้ แบบงง
Spirit Box EMF No Evidence Freezing Temperature เราไม่เจอเลยว่ะ
พี่หรอ
อะไรนะพี่อะไรไม่เจออะไร
ไม่เราไม่เจอ Freezing Temperature
Fishing
อุณหภูมิติดลบอ่ะ
ไม่มีนี่พี่ห้องนี้ไม่มีนี่ภารกิจนี้ไม่มี
อ๋อ
อ่าฮะ เดี๋ยวนะ
อันนั้นห้องเก่า
Identity เราต้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันเพิ่มอ่ะทำไมมันเพิ่มอ่ะ
ดูตรงไหนวะ
เออ
เฮ้ย
อ้าวกูในรถนะเว้ยจะมาเหรอ
เอาลดละลดละลดเหลือศูนย์ละลดเหลือศูนย์ละ
<laughs>
มึงจะมาตรงนี้ไม่ได้นะ
มันอาจจะมานั่งด้วย ก็ได้นะ
Our ghost you can encounter is when no attack
เปิด ไฟได้เนี่ย
มีคนขโมยโทรศัพท์มันหรือเปล่ามันก็เลยมาเอาของคืน
without a reason you lay
แล้วประตูปิดแล้วนะ
ประตูปิดเองเลยจ้า รักกูเหลือเกินนะไอ้เวร
เออพี่แล้วมันซื้อไฟฉายเพิ่มได้ไหมมันได้แค่
ได้ครับได้
ได้
คนละอันเอง
ได้ได้
เออเออเดี๋ยวซื้อซื้อด้วยเนาะ
แต่ต้องซื้อ
ผีเวร
ใครใครกดรถหรือเปล่าอ๋อมันต้องกดเอานี่หว่า
เฮ้ย ขึ้น 3
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระ
เอาละ
ขึ้น 10 10
พริบไฟกระพริบ เฮ้ยเฮ้ยไฟติดไฟ
10 10 10 10 10 10แล้ว 10แล้ว10 แล้ว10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 
ติดไฟติด
10 10 10 10 10 10 รีบป่วยเถอะโยมวิ่งแล้ววิ่ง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 
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตึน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 
เฮ้ยประตูประตูประตูปิด
ตึน
เฮ้ย
ประตูประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูดิ
เยี่ยเยี่ย
มันล็อกประตู
เฮ้ย ไอ้คนข้างนอกช่วยเปิดดิคนข้างนอก
มันล็อกประตู
อะไร
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไม่ได้พี่ผมเปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้อย่าบังประตูอย่าบังประตูออกมามาเร็ว
เออ
อุ้ย ไอ้เหี้ยผมได้โคตรตัวล่อผีอ่ะ
พี่ซุดเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย มีอะไรเขียนเปล่าวะ
ภาพคนที่
ไหนอะไหนอะ
เรื่องแบบส่อง
ออกมาดูดิ เข้ามาดู
ไปใหม่พี่
ใครจะเข้า
ขอไฟฉายอ่ะ ผมวาง เอ้ยเดี๋ยว เปิดแล้ว
โอ้โหไม่อยากเชี่ยเลย
ผมวาง
สุดยอด
นี่เรามาเปิดเกมอีกแล้วอ่ะเกมเปิด
อะไรพี่
ไม่มีอะไรเขียนเลย ผีไม่เขียน
ผมผม
มันแหลกจังวะ
หนังสือ
ผม
ผีเขียนหนังสือไม่เป็น
ผมว่าผมนั่งจอดูจอคุณเกื้อดีกว่าปลอดภัย
ไม่ได้ แผลเวอร์เลยอ่ะ
งี้ดีกว่า
สัตว์เล่นอะไรกับกู
เรามี EMF 5 แล้วก็ Freezing Temperature Fingerprint แล้วก็ น่าจะเป็น Banshee ล่ะ โอเคทุกท่านครับ ปิดเคสครับผมกลับบ้าน
กลับกลับกลับ
ปิดกลับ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  เออ
ลาก่อนในบ้านตีน
อันแน่มีขึ้น activity ไล่หลังไอเวน
อุ้ยต้องเล่นแบบปากดีๆหน่อยครับพี่
เหรอ ก็ไม่ใช่ Banshee ว่ะ เป็น Poltergeist เฉย อ้ายผิดผิด sorry
แค่
อืมแล้วก็รอ
แค่รอบ
The fuck are you
เฮ้ย ประตูปิดเองประตูปิดเอง
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบไฟฉายกระพริบเอาแล้ว
มาแล้ว
ไปใช้กระพริบ เฮ้ย ขอไปดูหน้าจอคุณเกินนะ
เออเออ้
โอ ย
โดนแล้ว
เออ
เรียบร้อย
เออ
กูตาย ไอ้
เออรู้สึก
อี
ถ้าผีบ้านเนี่ย
อ้าว
เรียบร้อย
ถ้าผีบ้านเนี่ยใครเจออะต้องปิดไฟนะฮะอย่าไปเปิดไฟนะบอกไว้ก่อนลืมบอกหรือเปล่า
เรียบร้อย เรียบร้อย I'm dead my friend
ไม่น่าทันแล้ว ไม่น่าทันละ
ได้อะไรไหม ได้อะไรไหม
ไม่ติดพี่ไม่เห็นไม่เห็นตัว
ไม่รู้
โอเคครับผม เรามาสรุปสุดท้ายกันนะครับ
ไป
freezing temperature 1 ที่เจอเต็ม EMF level 5 โอเค 1 คืออันที่ 3 ว่าอันที่ 3 เนี่ย ถ้าเราเป็น Ghost Writing เนี่ย มันไม่น่าใช่ freezing temperature มันจะได้เจอ 2 แบบนั่นคือ Banshee แล้วก็ Phantom ส่วน no evidence ก็จะเจอเหมือนนี้เหมือนกัน พี่เลยขออนุญาตเดาแล้วกัน Phantom
ปิดประตูกลับบ้าน
เครื่องบินอะนะแฟนทอม
กลับบ้านกลับบ้าน
Phantom
จะอย่าพูดเลย
ที่ เป็นตัวบินบินในไมค์ครับตัวสีน้ำเงินน้ำเงินอะนะ
บายกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวหา
พี่เอาศพผมกลับบ้านเลยดิพี่จะทิ้งผมไปนั่นหรอโหเฮียนคูณสอง
พี่เขาเก็บของกลับบ้านด้วยเชิญ
มึงเป็นแบกศพได้ไหนนะ
ครับ เดี๋ยวค่อยมากู้พรุ่งนี้เช้า
มันจะมี mod แบบวันนี้ว่า mod เปลี่ยนร่างผีเป็นตัวน่ารักอะไรสักอย่าง
ไอ้ยถูกด้วยถูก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 
ได้มา 20
เออ
นี่ไง Phantom จริง
พี่ซื้อ
ๆ ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับผมได้เวลาซื้อของที่ไล่ผีได้